ขอบคุณสหรับโพิเครัชนคขอคุณรการ Thank you for special song and for speech reading ครับนนี้เรื่องแทศก็จะเกี่ยวกับการารับ This morning uh, my topic that uh, I'm going to preach is about Stay l o s i i v e t a ข้อก็มีที่จะมาแบ่งไปก็อยู่ในสองโฟสกซ์นะครับบทที่4ข้อที่หถึงข้อที่เจ็ดในสคร i ปชั่นที n ผมจะมาแชร์กับ to 7. ในตอนนี้นะคนะี้ใน,ในบทที่4เนี่ยได้บันทึกการอัดสการของพระเจ้าที่ การทำการเอลิชาดูสิดูแล้วใน this chapter of the Bible is t o l l us that uh, there are four miracles that are performed through are uh, performed through elisha เรื่องแรกนี้ก็เป็นเรื่องที่เอลิชานะครับได้ทำให้อำมันของอีม่เริ่มขึ้น the first thing the first miracle that happened in this chapter is elisha's make the The cost of video the the is increased เรื่องที่สองอยู่ในข้อที่32ถึง37เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งตื่นจากความตาย and the second record is v e r s t 13ดิฉันส a มารถอ่า chapter of this verse 32 verses 31 to the d e a t h there was a little child was raised raised up from from death ครับแล้วก็เรื่องที่3ข้อที่38ถึง41เ,เป็นการชั่งวอาหารที่มีพิษไม่สะอาด The third miracle not about t h miracle is not, uh, clean. รเรื่ o งท t h สี่ o ้อที a สี่ริบสอง่องที่4ข้อที่เป็นการเลี้ยงอาหารคนรับร้อยโคฟมิราโ uh, ตซีสฟินฟิโวฮ e นเดนอฟ o ิโ e ในเรื่องแรกนะครับน้ำมันของหญิงแม่เพื่อเึืนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเราอ่านใน สองพระกตัตริที่4ี่ข้อหนึ่งนะครับซึ่งได้กล่าวไว้ว่าภรรยาคนหนึ่งในบรรดาผู้เผยนัได้ร้องตอบอริชาว่าผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันสิ้นชีวิตเสียแล้วและท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกลงตับบวพระ้าแต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อนำเอาลูกชายสองคนของดิฉัน Uh, the first miracle you can see in chapter 1, uh, sorry chapter 4 verse 1, says here, the widow of the window of the group of prophets went to Elisha and said, Sir, my husband has died. As you know, he was a God-fearing man. But now a man he owed money to has come to take away my two sons as a slave in payment for my husband's death. ลอมามอดูลักษณะท่าทีที่หญิงไม่คนนี้ได้มาพบกับเอริชาน,นะครับ uh, We look uh, at the nature uh, of uh, this window that she came to the Edinburgs ครับเรื่องผู้หญิงคนนี้ มีมีเรื่องเดือดร้อนนะครับที่คุณอาโปเปอริชาเนี่ยเขามีเรื่องเดือดร้อน The first reason she came to meet Elijah is she has uh, some problem. ครับสองและสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเธอตอนนี้มันเป็นความจริง And the single thing I w o u l h a v happened with her right now is the real thing that she has faced. ครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับนายเนี่ยมันทุกคามต่อชีวิตต่อครอบครัวนะครับต่อลูก และ second uh, the, the the third one is the which the problem which happened to her is treatment will fail. แล้วก็ C นะครับอ่ามันเป็นปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอ r e g u ่ a r and the fourth one is uh, all the problem must be resolved i n d r v i d u a l y ครับแล้วก็ที่ไม่คนนี้ ได้มอบปัญหาต่างวันนี้ให้กับเอเชา And this video uh, bring all prophet to Asia และถามลงไปนึกๆว่าลูกเผือกจะนท์ที่มีลูกชายสองคนเนี่ยค okay, <thank> ือใคร And this video ask me look uh, in details who is the two sons of the prophet ข้าพเจ้าก็คำตอบนะครับก็บอกว่าลูกเผือกจะนท์คนนี้เขาคือก็คือ นักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนาของเมิชชันนารีเพราะ that the students one of them is the student student uh, in the school of religious school uh, student. s e m ครับสนะครับผู้เผยแพร่ก็หมายถึงผู้ทํางานรับใช้ของพระผู้เป็นเจ้า serves are the, the servant of God is like someone who serves God. In the Bible we can find two groups of people who serve God is Levite and and Levite and the priest. the priest uh, and who, the one who serves God เหตุผล uh, นะครับบอกว่ามีเหตุผลหรือความจำเป็นอะไรที่ทำให้ครอบครัวนี้ได้เป็นนี้ What is the reason why uh, the widow and his family have h uh, a d a d e a to be d e uh, uh, a มีความน่าจะเป็นว่าอ่าครับเป็นไปได้อยู่ของพ่อด้วยกัน there are some possible things that uh, could happen and uh, six most uh, thing ข้อแรกก็คือค่าของชีพอาจจะสูงนะครับก็คือรายได้ไม่พอคับถ้าใช้ใหญ่ the first p o s s i b i l i t y i s maybe the family a uh, r the income of the family lower than outcome ถ้าครอบครัวไหนมีลูกเยอะก็ ค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น If for those family who have more children, means that you have to have to spend more money for the living. วันาสำนวนไทยบอกว่ามีลูกเป็นคนจน10ปี In a Thai says that if you have one child you become poor for 10 years. <laughs> <laughs> if you, us, you, you have to poor for 20 <laughs> years. <laughs> uh, our mission, headquarters, uh, they uh, tell us all the time that if we uh, don't have enough money, we short of money, don't borrow from others. Mm. <laughs> <laughs> I uh, don't, don't borrow, borrow from our church member. <laughs> <laughs> and the church member don't borrow the money from the pastor, too. <laughs> but if uh, the pastor borrows money from the, the church member, the church member you will not respect the pastor. สมาชิกมายืมเงิน,นอา,าจารย์เวลาอาจารย์ไปเยี่ยบพระหาว่าอาจารย์ไปทวงนี่ and if the church member will borrow the money from the pastor when t pastor will visit at his house he will he will scare afraid that all pastor will come and e money back n d อาจารย์โทรไปว่าเจี่ยมนะคนนั้นไม่อยู่บ้านเลยนี่ and when the pastor call him okay tonight I will visit the, at your the house maybe t h uh, t h i s guy will run away not in house and h e release the children ข้อที่ h อง นไม่ and the second reason is possible maybe the uh, widow's family don't know how to manage the money ครับอันที่สามเขาอาจจะมี o ัญหาในค h e f ครัว and the third reason is uh, the the uh, Jim might have the uh, problem uh, within the family เหตุผลที่สี่เกิผลจากการเกษตรของเขาอาจจะได้รับความเสียหาย the t i reason It could be uh, uh, the, the crops, uh, the, all the things that she for farming is not uh, maybe facing a problem and not produce a good outcome. All of these reasons uh, she asked money and borrowed from others. กับครอบครัวแล t สิ่งที่บ้ e นอาจจะหตคร o ว่วนครับแต่จัดอย่างไรก็แล้วแต่ในเรื่องเราก็ทราบว่าเขาได้เป็นนี่แต่ไม่เป็นย่างนั้นแต t w h t e v e r whatever reason but we know that in t h s Bible a uh, n this family she uh, she uh, การการกู ab, ้ยืมการยืมเป็นปัญหาเดือดร้อนกันมากในปัจจุบันนี้ Borrowing money from others is the big problem nowadays. นะฮะอะไรนะในวัคซีนสุภาษิตบทที่ยสองข้อเจ็7ได้กล่าวไว้ว่าคนที่ยืมก็เป็นทาสของคนที่ยืม อินทร์อะพูะเวนทิชูใช่ไหครับกยืมก็เป็นหน้าของคนที่ยืม Poor people are slaves of the rich. Borrow money and you are the latest slave. ในสมัยของผู้บริโภคันนเดีนยวนำให้ยมีนะครับ ในเนฮามีนะครับบทที่5ข้อสามข้อ5ไดนกลราบไว้ว่าเนฮามีบทที่5ข้อสข้อ5้นะครับว่าและมีคนกล่าวว่าเราต้องจำนาเราต้องจำนำไรนาของเราสวนเงินของเราและบ้านเรือนของเราเพื่อจะได้ข้าวเพราะเหตุการณ์การอาหารและมีคนกล่าวว่าเราได้ขอยืม เงินมาเป็นค่าภาษีหลายกษัตริย์โดยจำนำนาและสวนหนึ่งของเราเนื้อของเราเป็นเหมือนเนื้อพี่น้องของเราลูกของเราก็เป็นลูกของเขาแต่เราก็ยังให้บุตรชายและบุตรหญิงของเราเป็นค่าบุตรหญิงของเราบางคนเป็นค่าแล้วและเราช่วยกันไม่ได้เพราะคนอื่นยึดนาและสวนหนึ่งของเราดีนิเดียเมียนาโขมหาว Uh, this is all verses 3 Others say we have had to mortgage our fields and vineyards and houses to get enough grain to keep us from starving. Still others say we had to borrow money to pay the royal tax on our fields and vineyards. We are our same race as other Jews. Are our children just as good as the but we have to make slaves of our children. Some, some of our daughters have already been sold as slaves. We are helpless because of our fields and land have been taken away from us. What, what you... <laughs> uh, for those who borrow money from others, yeah. they are not free, they just like slaves.

เป็นนี่นะครับเหมือนกับเราหลีกเลี่ยงคนที่เป็นโรคเรื้อนนะ Before we go into this uh, romance I advised that, uh, a n t e r y o n e to be e v y o n e to be there I want to be there like like w u uh, a t I a n t to be p r o n and i r o m a n e e p i s o ่ e 3ผ้แลจะกล่าวว่าอย่าเป็นนี่อะไรใคร r o m a n 3

มันนำไปสูก่การเป็นอาพอย่างไรเราดูดูแกตต์ต a ว e ั a ตัวตัวต e h a ัวต h วตั o m ัวต w วต e c ตั e ตัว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 ถ้าตัาเัวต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 ัวัวัวตัวัวัวตัวตัวัวัวตัว e วั o ตั o ตัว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 ต have n o peace. ตัวตัวตัตัวัวตัวตัวตัตัวต e ว e ัวตัวตัวัวัรับ เราไม่มีอิสระนะครับ The second one we have no choices or uh, no freedom ครับเราอยู so ่ภายใต้การคับคุมประเทศ Just like we u l e s a r live under the control of others ครับถ้าเราไม่เป็นหนี้ใครนะครับเราก็เป็นตัวตัวเองเป็นนายของตัวเอง If we are uh, have we have no debt and uh, we just like we are free we have be own our own e r our own body ครับถ้าเราเป็นหนี้ประเทศนะครับ <c oughs> เราต้อง เราถ้าเราไม่เป็นนี่คนอื่นนะครับเราก็มีทรัพย์สินมีทรัพย์สุทธิของเราเนี if w o don't have day we we have borrow money from other for property. <c oughs> property we have is belong to other means that we are Uh, uh, ถ้าเราไม่ยืมคนเื่ดก็แสดงว่าเรามีคุณสิิ์ทุกอย่างครับถ้าเราไปยืปมคนเื่นก็แสดงว่าเราไม่มีอะไเลย the have nothing. ถ้าเราไม่เป็นนี้นะครับเราก็มีความผูกพันนะครับหมายอรูกก If uh, so we have no date on our relationship, become like father or son. Oh. Uh, and if we yeah. have date, our relationship, we yeah. do yeah. not like father and son anymore. We become like children, or sorry, we become like a slave and master. Huh? Yeah. ในาอกษัตสิยบทที่4ข้อหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าแต่เจ้านี้ได้มาเพื่อนำประบุชายสองคนของฉันไปเป็นทาสของเขาแล้วพะเจ้าได้ช่วยหญิงคนนี้อย่างไรโอเค how God h e a l e ิ t น i s w i รพระเจ้าที่ตรเดียววิธีในการแก้ปัญหาแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับแต่หญิงคนนี้ต้องทำบางสิ่งบางอย่าง Uh, to solve this problem, but God will not do everything. Somehow, uh, a poor widow had to do her part, and God just only the one he prepared for uh, solving the problem. Yes. woman she a poor widow knows that she, she has a problem. If we read we can see that เขากำลังจะมาเอาลูปชายของของเธอ์ไปตปิาหน้าที่บริอัยวะชี e w า t ดเ h e เบอร์ท d ซายาครับสอนผู้หญิงคนนี้ต้องการ thing, uh, ความช่วยเหลือจากเขา f ะซึ่งจริงเอา t ว w ว d o โล e ์ดี o อน u ิ l กครจะร้องให้ไปหาชีฟรายล์แอนด์เวนเอเชจัฟอร์ฮิ แล้วถามว่าเอลิชาคือใครเป็นใคร And who is elisha ตอนนั้นเอริช e าก็เป็นผู้เผยวิญญาณหรือว่าพระญาวา a n d that time elisha was a prophet of o d serve ครับแล้วก็เอริชาก็เป็นตัวแทนของพระชาในทางเอริชานี้เอ่อ represent of ของทางก่อน ทำไมทำไมผู้หญิงคนนี้หญิงแม่คนนี้จึงต้องการให้พระเจ้าช่วย Why this poor widow needs God's help ก็มีเหตุผลอยู่สามข้อนะครับ There are three reasons. หนึ่งเขายอมรับว่าพระเจ้าคือแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง The first reason she a c c e p t e d h a t and she knows that God is the source of everything. 三